สวัสดีครับทุกท่านผม Hornet นะครับ วันนี้จะมาสรุปรีวิวเกม Final Fantasy เจ็ด Remake จากค่าย PlayStation โฟร์ หรือ PlayStation สี่ ซึ่งจะออกในวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ปีนี้นี่เอง ขอแจ้งให้ทราบว่าในคลิปนี้ ตัวผมไม่ได้เล่นตัวเกมเองนะครับ เป็นการสรุปมาจากสำนักข่าวจากต่างประเทศหลายๆเจ้านะครับ เช่น IGN Gaming Bolt แล้วก็ Easy Allies นะครับ ซึ่งจะรวบรวมวิดีโอเล่นพร้อมกันเลยนะครับ สาม จาก สาม ค่ายเนี่ย ในแต่ละมุมของวิดีโอที่ท่านจะได้ดูนะครับ ตัวเกม Final Fantasy เจ็ด ภาค Remake นะครับ เป็นการนำเกม Final Fantasy เจ็ด ต้นฉบับที่ออกมาบนเกม PlayStation หนึ่ง นะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นเกมที่ปฏิวัติวงการ มีการเป็นเกม อาร์ พี จี นะครับ ที่เป็น สาม มิตินะครับ สามารถไม่ใช่เป็น สอง ดี แบบ Final Fantasy หนึ่ง ถึง Final Fantasy หก นะครับ ในขณะนั้นมีตัวเกมทั้งหมด สาม แผ่นนะครับ ยอดขายถล่มทลายมาก แล้วเป็นเกมที่แฟนๆเรียกร้องให้นำมา remake มากที่สุดภาคหนึ่ง ตัวเกมนะครับ ในนี้จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Final Fantasy เจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นให้จบเหมือนในเกมที่ออกปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เกม Original เนี่ย จะยังไม่สามารถเล่นได้นะครับ เพราะทางตัวเกมที่ออกปัจจุบันเป็นแค่เนื้อเรื่องแค่ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงของเกมภาคหลักภาคเดิมนะครับ ที่ไม่ใช่ remake แต่นะครับไม่ใช่แค่เกมนี้จะมีความยาวแค่ ห้าถึงแปด ชั่วโมง ทาง Square นะครับ ได้ทำภาค remake เนี่ย จากเดิม ห้าถึงแปด ชั่วโมง ยืดความยาว ใส่เนื้อเรื่องเพิ่ม และอื่นๆอีกมากนะครับ ทำให้ตัวเกมใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงในการเล่นจบนะครับ จากเดิมแค่ ห้าถึงแปด ชั่วโมงเองนะครับ ก็แสดงว่าต้องมีคอนเทนต์ที่เพิ่มขึ้น พอสมควร ไม่ใช่พอสมควรสิ เยอะมากๆเลย หลายเท่าจากเดิมเลยนะครับ โดยเกมภาคนี้นะครับ จะยังอยู่ในแค่เมืองมิดก้านะครับ ซึ่งเป็นเมือง เอ่อ เมืองแรกของตัวเกมในภาคแรก ยังไม่ได้ออกไปที่เมืองอื่นๆ ออกไปที่ World Map หรือออกไปที่ เอ่อ โลกกว้างข้างนอกเลยนะครับ ตัวเกมเปลี่ยนจากระบบเดิมซึ่งเป็น Turn Based นะครับ เป็น Action ด้วยนะครับ บวกกับ Turn Based เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เป็น Action Real Time เลย แต่เราก็จะมีกลิ่นอายของ Turn Based เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเรา Action ไปเนี่ย แล้วเรามี เอ่อ Action Point นะครับ ถึงระดับหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะกดออกคำสั่งนะครับ เมื่อออกคำสั่งเวลาในเกมนะครับ จะช้าลง ให้เราสามารถวางแผนต่างๆได้ เช่น ใช้ไอเทมนะครับ ร่ายเวท หรือใช้ Limit Break และ action อื่นๆนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบวางแผนชอบแนว Turn Based เนี่ย ก็จะได้ใช้เวลาช่วงนี้ในการวางแผนอย่างที่ต้องการนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากจะเล่นในส่วนของ action เลยนะครับ ทางผู้ผลิตเกมได้เพิ่มโหมดพิเศษนะครับ เขาเรียกว่า Classic Mode นะครับ ก็คือโหมดนี้จะทำให้เราไม่ต้องบังคับตัวละครไปตีเองแบบ Action Real Time เลยนะครับ คอมพิวเตอร์จะทำการเดินให้ การ์ดให้ ป้องกันให้ ตีให้ เราก็แค่ใช้ออก action เมื่อเกจถึงตามที่กำหนด ในเกมนอกจากจะมีเกม action แบบปกติแล้วนะครับ ยังมีมินิเกมให้เล่นนะครับ สามารถดูได้ที่ทางด้านซ้ายล่างของจอนะครับ ว่ามีมินิเกมอะไรบ้าง เช่นการปาเป้านะครับ การดึงข้อและหลายๆอย่าง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเล่นเกมไม่เบื่อนะครับ นอกจากมินิเกมแล้วนะครับ ตัวเกมยังมี quest ต่างๆให้ทำที่มากกว่าในภาคดั้งเดิมของเกมนะครับ ก็ต้องเข้าใจได้นะว่าเกมมันจาก ห้า ชั่วโมงเพิ่มเป็น สามสิบ สี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรเพิ่ม มี quest ที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่การช่วยเด็กนะครับ หาแมวที่หายนะฮะ เป็นต้นนะครับ ซึ่งเอ่อภาคหลักก็ไม่มีนะครับ มีตัวละครใหม่ด้วยนะฮะ ซึ่งเอ่อขอไม่ spoil แล้วกันว่ามีอะไรบ้าง รีวิวนี้จะไม่มีการ spoil นะครับ ไว้ใจได้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามายังมีอีกนะฮะ คือการอัปเกรดอาวุธ ภาคแรกเนี่ยมีแค่เอา materia หรือก้อนเวทมนต์เนี่ยไปใส่ในอาวุธ หรือใส่ไปในเกราะเพื่อให้สามารถมีความสามารถนะครับ แต่อันนี้เมื่อเราใช้อาวุธนั้นๆ ซ้ำไปเรื่อยๆ เราจะมีคล้ายๆกับพูดยังไงดี เป็น skill ทำให้เราคล่องแคล่วในอาวุธนั้นมากขึ้น เราสามารถนำประสบการณ์ในการใช้อาวุธเนี่ยมาอัปเกรดอาวุธเราได้นะครับ ก็คือมีหน้าที่เพิ่มมาคือหน้าอัปเกรดอาวุธนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะว่าเวลาเราเปลี่ยนอาวุธแล้วต้องมาเก็บเลเวลอาวุธใหม่นะครับ ค่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะแชร์กันนะครับ ระหว่างอาวุธหลายๆอาวุธนะครับ ระบบ materia หรือระบบเวทมนต์เนี่ยก็ยังคงไปอยู่ และมีความซับซ้อนมากกว่าเดิมนะครับ สามารถผสม materia เข้าหากันได้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ materia ใช้เยอะๆก็สามารถอัปเกรดตัวเองได้นะครับ มาถึงเรื่อง monster นะครับและบอสนะครับ ก็มีความหลากหลายแต่ละ monster แต่ละตัวก็มีพฤติกรรมและ skill ของมันเองนะครับ ซึ่งจะแทบจะไม่เหมือนกันเลย บางตัวชอบหนีนะครับ บางตัวอยู่กันเป็นกลุ่ม บางตัวบู๊นะครับ รวมถึงบอสด้วยนะครับ ตัวบอสเนี่ยมีความแตกต่างและท้าทายมาก ไม่ได้จะมาสู้กันเฉยๆ อย่างตัวใน demo เนี่ย ถ้าคุณได้ลองดูนะการสู้กับไอตัวแมงป่อง scorpion เนี่ยบอสที่เฝ้าเตาปฏิกรณ์แรกเนี่ยนะครับ ก็จะมี mechanic มากมาย เช่นต้องหลบหลังที่กำบังเมื่อ monster บอสยิงเลเซอร์ใส่เรานะครับ เป็นต้นนะฮะ หรือการตีที่ขาตีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อลูกสมุนต่างๆนะครับที่ออกมา ตัวเกมเป็นสามมิติแล้วเนี่ยทำให้เพิ่ม mechanic ต่างๆเหล่านี้เข้ามาได้มากมายนะครับทำให้ไม่ซ้ำซากแล้วก็มีความท้าทายในการต่อสู้นะครับทำให้เราไม่เบื่อ มาถึงมีเรื่องข้อดีมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ข้อแย่ที่ทางฝรั่งไม่ค่อยชอบในการรีวิวเกมนี้ก็จะมีอยู่ไม่กี่ข้อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อดี ข้อแย่ก็คือหนึ่งไม่รู้จะเป็นข้อแย่ได้หรือเปล่านะครับ เป็น linear นะฮะ จริงๆก็ว่าเขาไม่ได้ linear ก็คืออะไรก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยแทบจะเป็นเส้นตรง คือจากจุด A ไปจุด B ประมาณนั้นเลยนะฮะ ไม่ได้เป็นแบบโลกเปิดกว้าง Open World ใครที่คาดหวังว่าเป็น Open World ก็ทำใจไปด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เขาพูดก็คือ อ่า texture นะครับ หรือพวกโมเดลต่างๆ บางอันบางช่วงมีคุณภาพที่ต่ำอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็อันนี้บางคนอาจจะชอบอาจจะไม่ชอบเหมือนเป็นความเห็นส่วนตัวเหมือนกันก็คือมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างบ้างจากภาคหลักนะครับ ภาคภาคต้นฉบับ ก็แต่ไม่สปอยแล้วกัน ลองดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝาก Subscribe หรือผมพูดตรงไหนผิดหรือมีความคิดเห็นก็มาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ จะนำไปปรับปรุงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ